สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับโบวี่แล้วนะคะ กับเพจซูซูกิทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ by เซลโบวี่นะคะ วันนี้โบวี่พามาชมรถแต่ง 3 แบบ 3 สไตล์ค่ะ ออกรถ 39,900 นะคะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถยนต์ใหม่ป้ายแดงได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมากันแบบว่า 3 คันนะคะ 3 แบบ 3 สไตล์เลย แต่ว่าไม่ได้พอดีไม้กันสั่นมันแบตหมดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ลูกค้าดูนะคะ ใครที่อยู่ในไลฟ์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ คันแรกเราไปกันเลยค่ะ คันแรกนะ เป็นคันสีชมพูก่อนเลยแล้วกัน คันสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูพาสเทลค่ะ ตัวนี้นะคะแต่งนะคะสไตล์แบบคลาสสิกดูน่ารักนะคะ แล้วก็ออกแบบนะคะมาแบบสายหวานค่ะ ใครที่เป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะ อยากจะได้รถแต่งสวยๆนะคะ แนะนำสีนี้เลยค่ะ แล้วก็เลขตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ เลข 69 หรือว่าจะเป็นเลขวันเกิดเลขมงคลก็ใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายชุดเลยนะคะ เป็นชุดแต่งลิขสิทธิ์แท้จากโชว์รูมเลยค่ะ มีทั้งหมดให้เลือก 4 ชุดนะคะ หรือว่าชุดอื่นก็มีค่ะ ของเรามีการรับประกันนะคะ สามารถเปลี่ยนเคลมได้เลยนะคะนะต่อมาค่ะล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ เป็นแบบสวยๆนะคะ เป็นแบบ แต่งเท่ๆนะคะ ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ คันต่อมานะคะ เป็นแต่งสไตล์คลาสสิกค่ะ สีดำนะคะ ตัดกับสีครีม แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยสีครีมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ใครชอบแนวคลาสสิกนะคะ แบบนี้เรียกได้ว่าแต่งจัดเต็มพิเศษอีกเหมือนเคยค่ะ คันนี้นะคะออกรถ 19,900 นะคะ แต่งจัดเต็มให้เลยนะ คันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Swift GL ค่ะ GL เป็นสีเขียวพาสเทลนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เป็นสีดำนะคะ เลข 69 นะคะ ดูดีดูดีมากๆนะคะ ดูดีเหมือนแบบเหมือนคนขาย เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีค่ะคนดู 2 คนค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในนะคะ ว่าเบาะเป็นแบบไหนเนาะ ภายในนะคะก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะคะ มีระบบ idling stop ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ คันนี้เนาะก็ประหยัดน้ำมัน 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เบาะหนังก็เป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ วัสดุหนังเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ตัดกับสีครีมตัดกับสีส้มนะคะ บุแผงข้าประตูให้ด้วยนะคะ วันนี้จะไลฟ์ยาวนิดนึงนะคะ คันต่อมานะคะนี่ค่ะด้านหลังนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งนะคะ เป็นของซูซูกิบางบัวทองของเราเลยนะคะ เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ สปอยเลอร์ก็เป็นแบบแนบนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นแบบยกก็ได้ค่ะ เรามีหลายสีเลยนะคะ ใครที่อยากจะดูตัวอย่างนะคะ การออกรถ การแต่งรถนะคะ ก็มาที่ซูซูกิได้เลยนะคะ บางบัวทองค่ะ นี่ค่ะ เรามี สำนักงานแต่งรถอยู่ที่นี่เลยนะคะ ไม่ได้นำรถลูกค้าออกไปแต่งแต่อย่างใดนะคะ ก็ วันนี้ก็ฝากโปรโมชั่นตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้น 19,900 นะคะ ก็จะได้แต่งคลาสสิกแบบคันดำนี้นะคะ หรือสีชมพูนะคะ ดาว 39,900 ค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้ รถนะคะ ไปใช้แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะคะ ไม่รู้จะปรึกษาใครสามารถติดต่อหาโบวี่ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงโบวี่ซูซูกินะคะ ประสบการณ์ขายมากกว่า 10 ปี ปล่อยรถไปแล้วไม่ต่ำกว่า 600 คัน ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ